ครับนี่คือวัตถุดิบที่ต้องเตรียมสำหรับทำสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหมูสับนะครับ ครับขั้นตอนแรกตั้งน้ำ ใส่เกลือ เดี๋ยวรอให้เดือดนะครับ เพื่อลวกเส้นครับครับน้ำเดือดก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ ครับหลังจากนั้นใส่เส้นลงไปครับเออ ครับก็ ต้มเลยสักพัก ลองเช็คเส้นดูนะครับ ถ้าจะได้นุ่มก็ ต้มนานหน่อยนะครับแต่ถ้าอยากได้กรอบก็ ต้มแป๊บเดียวนะครับ เช็คเส้นเอาดูวิธีนี้นะครับ เมื่อได้ที่ ตามที่ต้องการแล้วก็ ใส่น้ำเย็นนะครับ ครับต่อไปก็มาทำซอส โดยการตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับแล้วใส่หมูลงไปครับ ครับหลังจากนั้น ผัดหมูรวนหมูจนสุกแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศของโรซ่าลงไปครับ ครับ ตรงถึงจุดนี้ก่อนที่จะใส่มะเขือเทศนะครับ ก่อนที่ใส่ซอสมะเขือเทศคนที่จะทานผัก ก็ใส่ได้นะครับคือมะเขือเทศ หัวหอม ใส่ฮอทดอกเพิ่มได้ครับ แต่ตรงนี้ เสือสองตัวที่บ้านผมไม่ทานผัก ก็เลยไม่ใส่นะครับ หลังจากนั้นก็ เคี่ยวสักครู่ เป็นให้เรียบร้อยครับ ส่วนการปรุงรสก็ตามใจชอบนะครับ ใส่เกลือใส่น้ำตาลได้ครับ ตามรสชาติปากตัวเองครับ ครับสุดท้ายต่อไปก็เติม โรยชีสด้านบนครับ แล้วก็เวฟให้มันละลายนะครับ บ้านนี้ไม่เน้นผักครับเน้นแคลอรี่ครับ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหมูสับ ตามสไตล์ บายสรรหาแต่จะแดกนะครับ อยากใส่อะไรใส่ครับไม่อยากใส่อะไรไม่ต้องใส่ครับ เอาที่ถูกปากตัวเองครับเพราะเราเป็นคนกินนะครับ